เงินแม่ที่แม่สะสมไว้ เป็นเหรียญย้อนหลัง
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ๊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 งด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาดูการงับนับเงินซื้อ iPad กันนะคะ
หนึ่งพันแล้ว
ไปกันเลย เงินแม่ที่แม่สะสมไว้ เป็นเหรียญย้อนหลัง เพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึก มันมาอยู่ในกระปุกนี้แล้วนะคะทุกคน เพราะว่าลูกสาวจะเอาเงินไป
ซื้อ iPad
iPad อะไรคะ
ipad Air สี่
โอ้โห แม่นี่เศร้าเลยนะคะ เงินสะสมของแม่ไม่ใช่เงินเก็บนะคะ เป็นเงินสะสมไว้เป็นที่ระลึก มาทำเป็นปีพศไว้นะคะ เงินในอดีต มันจะกลายไปเป็น
มาไว้หลายปีมาก นี่
ความทรงจำในการซื้อ iPad ของเด็กหญิงจิรพิญญา เดี๋ยวรอนับก่อนนะคะว่าจะได้เท่าไหร่ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะ
ตอนนี้ได้หนึ่งพันแล้ว
ตอนนี้หนึ่งพันแล้วนะคะ เราต้องการเงินเท่าไหร่คะ ซื้อ iPad Air
ถ้า
จาก
สั่งใน Lazada ก็ประมาณ สองหมื่นสามพันเนี่ยแหละ
โอ้ my god จาก iPad Gen แปด อัปเกรดขึ้นมาเป็น iPad Air เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะว่าจะได้เท่าไหร่